สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับพระปิดตาจินดามณีนะฮะแต่วันนี้มาเป็นของพระอาจารย์สุริยันนะครับ รุ่นรวยรวยรวยครับนะพระปิดตาจินดามณีนะครับ ของพระอาจารย์สุริยันนะครับนะฮะสำหรับพี่ๆท่านใดยังไม่มีบูชานะครับ บอกเลยว่าห้ามพลาดนะอีกหนึ่งรุ่นทีเด็ดนะครับ วันนี้ก็แบ่งปันราคาเดิมครับ แบ่งปันราคาพี่ๆนะฮะราคาแบ่งปันเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามารับชมรายการที่1กันเลยครับ รายการที่1ครับมาเป็นเนื้อชั้นหมากครับพี่นี่ฮะเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึงครับพี่เนื้อชั้นหมากหรือเนื้อจินดามณีนะครับ รายการนี้ น่าจะเป็นเนื้อ สักครู่นะพี่นะสักครู่นะครับนะ
นครสวรรค์
รายการนี้นะครับเป็นรายการจินดามณีครับพี่นะ จัดดูให้เรียบร้อยแล้วพี่รายการนี้จินดามณีปิดแผ่นทองคำหน้าหลังเลย เลขโค้ดเบอร์169นะฮะถ้า168ได้เรื่องเลยพี่ชายนะครับนี่ฮะสวยๆกันเลยครับ รายการนี้นะครับแบ่งปันที่300 บาทเท่านั้นนะครับ รายการที่1นะครับ ต่อมาครับรายการที่2รายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตปิดแผ่นทองด้านหน้าครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข62ครับรายการนี้แบ่งปันพี่ที่250 บาทนะครับย้ำนะครับว่าองค์ไหน250 บาทน้องให้คู่ละ400 บาทได้เลยนะครับลองเลือกชมดูพี่ๆนะรายการที่2นะครับ ต่อมาฮะรายการที่3ครับนี่รายการที่3รายการนี้เนื้อดำใบลานเลขโค้ดเบอร์192ครับเลขโค้ดเบอร์192พี่เนื้อดำใบลานครับรายการที่3นะครับ รายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่250 บาทนะครับรายการที่3ครับพี่ชาย ต่อมาฮะรายการที่4นี่รายการท็อปบนเลยรายการท็อปบนเลยรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลข15รายการนี้เนื้อดำใบลานปิดแผ่นเงินหน้านะครับนะปิดแผ่นเงินหน้าแต่ไม่ปิดแผ่นตะกรุดเงินหน้าเนี่ย นี่ฮะตะกรุดมือนะตะกรุดมือเต็มแผ่นนะครับเงินแท้หน้าแข้งเงินแท้แบบนี้นะครับไม่ใช่แผ่นเงินไม่ใช่ตะกรุดไม่ใช่แผ่นแปะทองอะไรเงี้ยพี่นะเป็นตะกรุดเงินนะเป็นปิดเนี่ยตรงมือเนี่ยตะกรุดเงินมือนะครับแล้วก็หน้าแข้งรายการนี้ราคาเดิมพี่ชายนะครับน้องขอที่450 บาทครับรายการที่4นะฮะ ต่อมาครับรายการที่5ครับพี่ชายรายการที่5ครับรายการนี้เป็นเนื้อ เหมือนก้นฮกกันเนาะเหมือนก้นครกนะลายหอยนะครับนางบนหอยนะครับนะด้านหน้าเป็นองค์พุทธคุณ108นะครับรายการนี้นะครับแบ่งปันที่250 บาทนะครับยกคู่400 บาทได้เลยนะครับรายการที่5ต่อมารายการที่6รายการนี้นะครับรายการที่6รายการนี้เป็นเนื้อจินดามณี ในพี่ชั้นมากจินดามณีอ๋อชั้นมากรายการนี้เลขโค้ดเบอร์เดี๋ยวผมดูให้แป๊บนะพี่ รายการที่6นะครับเดี๋ยวผมเช็คใบรายการให้แป๊บนึงนะพี่นะเพื่อความชัวร์ สักครู่นะครับสักครู่นะ เดี๋ยวผมเช็คให้นะครับ รายการนี้นะครับรายการที่6นะครับ รายการที่6โอเค รายการนี้นะครับเป็น นี่ฮะ รายการนี้เป็นเนื้อผงไม้เนื้อผงไม้หลังคาหลวงปู่คำพันธ์พี่ ตะกรุดสามกษัตริย์ที่รายการนี้เลขโค้ดเบอร์92ครับเนื้อผงไม้นะหลวงปู่คำพันธ์นะครับพี่กุฏิ กุฏใช่ไหม หลังคาศาลาหลวงปู่นะครับรายการนี้รายการที่6นะครับ300 บาทนะครับนะหลังคาศาลาหลวงปู่คำพันธ์นะครับ ต่อมาครับรายการที่7รายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตนะครับโรยจีวรพระอาจารย์สุริยันเลขโค้ดเบอร์190นะครับรายการนี้ขอ250 บาทพอครับพี่รายการที่8นะครับ ต่อมารายการที่9ครับรายการนี้เป็นเนื้อขาวนี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อขาวสมเด็จนะครับ เนี่ยโรยจีวรนะฮะเลขโค้ดเบอร์165นะครับเนื้อขาวสมเด็จโรยจีวรพระอาจารย์สุริยันนะครับเนี่ยฮะรายการนี้นะฮะรายการที่8นะครับแบ่งปันที่250 บาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อสายลุ้งนะครับตะกรุดสามกษัตริย์นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข91ครับรายการนี้300 บาท รายการที่300 บาทนะพี่นะรายการที่9นะครับตะกรุดสามกษัตริย์นะพี่นะ ต่อมาฮะรายการที่10โอ้โหรายการนี้บอกเลยว่าเดือดเลยนะครับรายการนี้เป็นเนื้อ สายลุ้งนี่ฮะด้านหลังเป็นเนื้อสายลุ้งนะครับนี่ สวยๆเลยเนื้อสายลุ้งนะครับสวยๆเลยนะฮะองค์นะฮะ องค์ดำใบลานนะครับองค์ดำใบลานนะครับพี่นะกำไรแข้งคู่ครับกำไรเงินแข้งคู่ครับ นี่ฮะองค์แข้งคู่เงินแท้นะครับรายการนี้ขอที่นะฮะ350 บาทพอพี่นะครับรายการที่10นะครับ ต่อมารายการที่11รายการนี้เนื้อสายลุงตะกรุดสามกษัตริย์ครับนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลข84นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข84ครับรายการนี้300 บาทนะครับนะรายการที่11นะครับ ต่อมารายการที่12ครับรายการที่12รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปนะครับเลขโค้ดเบอร์153รายการนี้โรย อุด นาทองไหลมาพี่อุดทองไหลมาตรงสะดือนี่ฮะรายการนี้ขอ250 บาทพอพี่นะครับรายการที่12ต่อมาครับรายการที่3ครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลข2หลักหมายเลข12พี่นะเนื้อดำใบลานพี่รายการนี้เอาไป220 บาทพอพี่นะครับรายการที่13 220 บาทพอพี่นะฮะ ต่อมาครับรายการที่14ครับรายการที่14นี่นะฝังทองไหลมานะครับรายการนี้นะครับรายการที่14นี่ฮะสวยๆนี่ฮะ รายการนี้นะครับนะเป็นเนื้อว่านนะครับนะว่านน้ำตาลมวลสาร108นะครับเนื้อว่านน้ำตาลมวลสาร108เลขโค้ดเบอร์21รายการนี้ขอที่220 บาทพอพี่นะครับรายการที่14นะครับ ต่อมารายการที่5รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปพี่นะฝังทองอุดทองไหลมาเลข code number หมายเลข5ครับรายการนี้เอาไปพี่220 บาทนะฮะรายการนี้นะครับ220 บาทพอพี่รายการที่15นะครับ ต่อมาครับรายการที่16รายการนี้เอาไป220 บาทพี่รายการนี้เนื้อดำใบลานนะฮะเลขแม่ทัพเอาไป220 บาทพี่ยกคู่400พี่นะครับยกคู่400 บาทนะครับรายการที่16นะครับ นี่ฮะสวยๆนะครับ ต่อมาครับรายการที่17ครับรายการที่17รายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีเลข code number หมายเลข77นะครับปิดแผ่นทองคำนะฮะปิดแผ่นทองคำด้านหน้าพี่รายการนี้เลข code number หมายเลข77นะฮะแบ่งปันที่250 บาทพอพี่อุ้ยโทษครับแบ่งปันที่250 บาทพอพี่นะครับรายการนี้นะ รายการที่17นะครับต่อมารายการที่18ครับรายการนี้เป็นเนื้อสาลานะฮะหลวงปู่คำพันธ์โรจีวรพระอาจารย์สุริยันเลข code number 162เลข code number 162พี่รายการนี้ขอแบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะแค่ นะฮะ250 บาทพอพี่นะครับ250 บาทพอพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับนะรายการถัดไปเป็นรายการที่19รายการที่19รายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตตะกรุดเงินแท้3ดอกเลข code number หมายเลข46ครับรายการนี้ขอ300 บาท รายการนี้ขอ300 บาทครับพี่นะครับรายการที่19นะครับ ต่อมาครับรายการที่20ครับรายการนี้เนื้อเขียวมรกตนะครับตะกรุดเงินแท้รายการนี้ขอ250 บาทครับรายการนี้ขอ250 บาทครับพี่นะรายการที่20นะครับนี่สวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการ21ครับรายการนี้เนื้อดำใบลานนะครับฝังทองไหลมาเลข code number 158เลข code number 158นะครับรายการนี้รายการ21นะครับ220 บาทพอพี่นะครับ220 บาทพอครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการนี้เนื้อดำใบลานตะกรุดเงินแท้1ดอกครับนั้นด้านหลังโรจีวรหลวงปู่มหาหลวงปู่พระอาจารย์สุริยันเลข code number 43ครับเลข code number 43ครับรายการนี้รายการ22นะครับขอแบ่งปันให้พี่ที่250 บาทนะครับ ต่อมาครับรายการ23ครับรายการ23รายการนี้เป็นเนื้อเทาผงธูปนะฮะกำไลข้อมือเงินแท้คู่นะครับรายการนี้เลข code number หมายเลข63รวมกันได้9ครับเลข code number หมายเลข63รวมกันได้9ครับพี่นะรายการนี้รายการที่23ครับขอแบ่งปันที่300 บาทนะครับ300 บาทครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการ24ครับรายการ24รายการนี้เป็นเนื้อเขียวมรกตเลข code number 103ครับเลข code number 103นะฮะโรยจีวรพระอาจารย์สุริยันนะครับรายการนี้ขอ250 บาทพอพี่รายการนี้ขอ250 บาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่24ฮะ ต่อมาครับรายการ25ครับรายการ25รายการนี้เนื้อดำใบลานนะครับโรยจีวรหลวงปู่นะฮะเลข code number หมายเลข71ครับเลข code number หมายเลข71ครับนะตะกรุดเงินแท้1ดอกครับรายการนี้ขอที่250 บาทครับรายการนี้ขอที่250 บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่25ครับ นี่ฮะโอ้วันนี้ก็มีแบ่งปันพี่ๆนะครับ25รายการนะครับลองเลือกองค์ที่ชอบลองเลือกองค์ที่ถูกใจดูนะครับนะถ้าหากชอบถูกใจองค์ไหนสามารถเปลี่ยนเข้าไปได้เลยที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบพระคุณพี่ๆท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ